ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณคลองถนนตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีตามข้อมูลและภาพวิดีโอที่มีประชาชนร้องเรียนผ่านทาง Facebook โดยวิดีโอเป็นภาพของเจ้าหน้าที่เทศบาล 6 คนกำลังพายเรือ2ลำในคลองถนนจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ฉีดน้ำยาชนิดหนึ่งลงบนผักตบชวาที่ขึ้นอย่างหนาแน่นภายในคลองพร้อมโพสต์ข้อความว่าการฉีดยาฆ่าหญ้ากำจัดผักตบชวาทำให้ผักตบตายเหม็นเน่าในคลองสิ่งมีชีวิตในน้ำตายและร้องเรียนด้วยว่าต้องการให้ตรวจสอบการกำจัดผักตบชวาของหน่วยงานว่าใช้งบประมาณไปในแนวทางที่ถูกต้องและคุ้มค่าหรือไม่
ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านลงพื้นที่ตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีริมคลองถนนที่ดิฉันยืนอยู่นี้นะคะคุณผู้ชมหลังจากมีประชาชนไปโพสต์เรื่องราวในโลกโซเชียลมีเดียก่อนหน้านี้นะคะว่าเจ้าหน้าที่อบต.ใช้ยาฆ่าหญ้ามากำจัดผักตบชวาเพื่อให้มันตายแล้วกลายเป็นสีน้ำตาลเกลื่อนคลองจนยังไม่มาเก็บเช่นนี้ชาวบ้านตั้งข้อสังเกตนะคะว่ายิ่งใช้วิธีการแบบนี้ยิ่งจะทำให้น้ำในคลองเน่าเสียมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
นายสัญชัยคำแสงเจ้าของร้านจักรยานที่อยู่ริมคลองถนนเปิดเผยว่าตั้งแต่เจ้าหน้าที่อบต.มากำจัดผักตบชวาด้วยวิธีการดังกล่าวทำให้เกิดปัญหาน้ำเน่าเสียทวีความรุนแรงมากกว่าเดิม
จริงๆอะผมเคยเห็นเขาฉีดไปแล้วครั้งหนึ่งมันก็ไม่ได้แก้ครับเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมันก็เขียวขึ้นอีก แล้วขยะมันก็จะมากองกันอีกคล้ายๆยาพ่นนะครับ พ่นฉีดอะครับมีลมพัดมาก็มีกลิ่นบ้างครับจริงๆถ้าเกิด ขอได้ก็อยากให้ตักออกดีกว่าครับ
ในส่วนตัวของผมเองเนี่ยก็คิดว่า มันไม่ได้แก้ที่ปลายเหตุมันไปแก้ไม่แก้ที่ต้นเหตุไปแก้ที่ปลายเหตุจากใช้แรงงานคนมาก็เอาจากแรงงานคนมาใช้ยาฆ่า แมลงมาไอยาฆ่าผักตบชวาเนี่ยมาฆ่า ก็ไม่เข้าใจที่ทางเจ้าหน้าที่ก็มาทำเนี่ย มีความรู้ในการที่จะกำจัดผักตบชวาขนาดไหนคือเหมือนกับว่าทำไปเพื่อให้คลองมัน ไม่มีผัก แต่ถามว่า ผักตบชวามีประโยชน์ไหมมันก็มีแต่เราไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์
ด้วยความคิดเห็นที่หลากหลายจากกรณีนี้นายสุชาติ ฤกษ์ลักษณีชาวอำเภอบางบัวทองระบุว่าแต่เดิมน้ำในคลองถนนมีสภาพเน่าเสียอยู่แล้วเมื่อเจ้าหน้าที่มากำจัดผักตบชวาด้วยวิธีฉีดพ่นยาก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อน้ำในคลองมากนัก
สมัยก่อนก็ใช้น้ำคลองกันใช้อะไรกันอยู่เนี่ยพอมีหมู่บ้านมีอะไรขึ้นมาเยอะมันก็เลยคลองมันก็ตันขึ้นมามีขยะขึ้นมาเยอะเขามาทำถ้า มีหน่วยงานถ้ามาอย่างคลองข้างในเดี๋ยวนี้เขาก็เก็บทุกเดือนนะครับ เพราะเขา อบต.เขาเขตใครเขตมันเขาก็จะเก็บเป็นเขตคลองก็โล่งหมดนะแถวข้างในจะไม่มีหญ้าเงี้ยเขาก็ใช้ฉีดเหมือนกัน
งานวิจัยด้านสิ่งแวดล้อมระบุว่าการกำจัดผักตบชวาด้วยสารเคมีกำจัดวัชพืชหรือที่เรียกว่ายาฆ่าหญ้าเป็นที่นิยมกันมากโดยเฉพาะในประเทศที่พัฒนาแล้วเพราะเป็นวิธีที่ง่ายประหยัดรวดเร็วและมีประสิทธิภาพเมื่อเปรียบเทียบกับการกำจัดแบบอื่นแต่การใช้สารเคมีช่วยกำจัดวัชพืชน้ำอย่างผักตบชวานั้นหากผู้ใช้ไม่มีความรู้ระดับพื้นฐานเกี่ยวกับวิทยาการวัชพืชและนิเวศวิทยาแล้วอาจทำให้เกิดอันตรายต่อมนุษย์สัตว์และสภาพแวดล้อมได้โดยง่าย ปิยะสุวรรณเรืองถ่ายภาพเรวดีแซ่ตันทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านรายงาน